สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่าน ผมเซียวนะครับ ผู้เขียนหนังสือความรู้หุ้นมูลค่า1 ล้านบาท หุ้นซิ่งสวิงเทรดหุ้นขาขึ้นรอบใหญ่แล้วก็ นักเทรดฮีโร่นะครับ ทั้ง 4 เล่มมีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องเบาๆนะครับว่า นักเทรด 10 ประเภท ที่ แยกแยะตามจิตวิทยานักเทรด มีอะไรบ้างครับ คุณเป็นคนแบบไหนครับมาดูกันนะครับ นักเทรด 10 ประเภทที่แยกตาม หลักจิตวิทยานักเทรดนะครับ ผมเอามาจากเว็บ newtraderu.com นะครับของคุณสตีฟเบิร์นนะฮะเขาบอกว่า เขาแบ่งประเภทนักเทรดเนี่ย จากการดู แนวทางการโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะครับ ทำให้เขามองเห็นแรงจูงใจของแต่ละคนที่ไม่อาจปกปิดได้ครับดังนี้นะฮะ Greedy Trader ครับ นักเทรด ผู้โลภมากครับ พวกเขาเทรดด้วยเงินก้อนใหญ่มากเกินไปและเสี่ยงมากเกินไปเพราะเป้าหมายเดียวของพวกเขาคือ เงินง่ายและ รวยพลิกพอร์ตพลิกชีวิตครับพวกนี้นะฮะ New Trader เป็นนักเทรดมือใหม่ครับพวกเขาไม่รู้ว่าตลาดทำงานอย่างไร ดังนั้นเป้าหมายเดียวของเขาคือ หาความรู้แต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะผมว่า เพิ่มเติมนิดนึงนะคราวนี้คือ New Trader มักจะไม่หาความรู้ครับ แต่ มักจะ เป็น Greedy Trader มากกว่าคือทั้งคู่เหมือนกันนะผมเนาะ หรือเปล่าแต่ว่านี่แล้วกัน ถ้าตีความตามก็คือความเป็น New Trader คือเขารู้จักตัวเองครับว่าเขาเป็นนักเทรดมือใหม่นะเขาจะต้องหาความรู้ด้วยการอ่านหนังสือแล้วก็ศึกษาจากคนที่รู้ ประมาณนั้นนะฮะ Arrogant Trader คือนักเทรดผู้หยิ่งผยองครับ เป้าหมายเดียวของเขาคือต้องการพิสูจน์ว่าตัวเขาเองถูกต้อง และ เทรดเพื่อตอบสนองอัตตาหรืออีโก้ที่เปราะบางของพวกเขาเท่านั้นครับ เขาเทรดเพื่อต้องการพิสูจน์ว่าตัวเองถูกเท่านั้นครับ ฉันจะต้องไม่ขาดทุน ถ้าขาดทุนฉันจะไม่ขายขาดทุนประมาณนี้หรือขาดทุนต้องหาคนบอกให้ได้ว่า จะขายตัวนี้แล้วไปซื้อตัวไหนเพื่อที่จะได้กำไรทันทีวันนี้นะอันนี้เป็น arrogant trader นะครับ Trend trader นักเทรดตามแนวโน้มนะครับเป้าหมายเดียวของเขาคือ เกาะเทรนด์แล้วสร้างรายได้จากแนวโน้มครับเกาะแนวโน้มและสร้างรายได้จากมันครับ Scare Trader เป็นนักเทรดขี้กลัวนะครับ เป้าหมายเดียวของเขาคือไม่ต้องการเสียเงินเลยครับ พวกนี้มักจะ ถ้าผมเดานะ ซื้อหุ้นด้วยเงินน้อยๆครับเพราะกลัวขาดทุนเยอะ พอกำไรก็รีบขายเพราะกลัวกลายเป็นขาดทุน ประมาณนี้นะประมาณนี้ Permabull Trader น่าจะเป็น permanent เนาะ คือ เป้าหมายเดียวของเขาคือการ long หุ้นคือซื้อหุ้นแพงขายแพงกว่าพูดง่ายๆนะ Perma Bear Trader เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือการ short หุ้น คือขาย แพงและซื้อคืนที่ราคาถูกมันนะ ขาย short Prophet Trader นักเทรด นักทำนายครับโอ้โห เป้าหมายเดียวของเขาคือ ทำนายความเคลื่อนไหวของตลาดอย่างถูกต้องครับจากนั้น เขาจะพยายามประกาศ บอกให้โลกรู้ว่านี่เป็นผลงานของเขา ผมเดาถูกผมบอกแล้วว่าเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะนี่เป็น Prophet Trader นะครับซึ่งมีมากมายเลยนะฮะ Paper Traders นักเทรดกระดาษนะครับพวกเขา รักตลาดและการศึกษามากกว่าคนอื่น แต่ ไม่เคยลงเงินจริงเลยฮะเทรดกระดาษโดยตลอดครับ แล้วก็ Rich Trader เป้าหมายเดียวของพวกเขาคือการสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องและพอร์ตเติบโตในระยะยาวครับอันนี้มีน้อยฮะ อันไหนมีมากสุดผมว่า Greedy Trader ก็เยอะนะ New Trader ก็เยอะ Arrogant Trader ก็เยอะ Scare Trader ก็เยอะนะครับ แต่ถ้าใคร คือพวกนี้มันก็เป็นคนที่ไม่รู้ตัวเองครับ โลภมากแล้วก็เป็นมือใหม่นี่ แล้วก็ scare trader นี่ไม่รู้ตัวเองนะ Paper Trader ก็ไม่รู้ตัวเอง แล้วเนี่ยก็สำคัญนะผมว่า Prophet ก็ไม่รู้ตัวเองครับแต่คิดว่า กูต้องดังอ่ะกูต้อง เรียนรู้เรื่องเนี้ยเรื่องการทำนายอนาคตให้ได้แล้วก็ต้องสร้างชื่อตัวเองนะประมาณนั้นนะ คนที่รู้ตัวเองและสำเร็จผมว่าน่าจะเป็นคนที่เนี่ย trend trader นะ แล้วก็ perma bull perma bear เนี่ยใช่ครับพวกเนี้ยมีโอกาสที่จะรวยได้นะครับ อันนี้ก็รวยได้นะถ้าตั้งเป็นสำนักได้นะ Rich Trader ก็รวยเช่นกันนะส่วนที่เหลือนี่ต้องดิ้นรนต่อไปครับเพราะว่า มักจะทำลายตัวเองมากกว่านะ New Trader ถ้ารู้ตัวเองว่าต้องการเป็นอะไรนะเป็น Trend Trader เป็น Perma Bull เป็น Perma Bear นะแล้วก็ เป็น Prophet Trader ก็ได้ก็ดีนะ เป็น Rich Trader ได้ก็จะดีครับนะ ถ้าให้ใจให้นำนะผมว่าเนี่ยเป็นนี่ดีกว่า Trend Trader ดีกว่านะ เกาะตามเทรนด์และสร้างรายได้จากมัน ส่วนจะเป็น Perma Bull หรือ Perma Bear ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกว่าท่านจะ long หรือ short เลือกเอาสักอย่างนะฮะ สุดท้ายคุณก็จะเป็น Rich Trader นะครับ ส่วนพวกนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่ ใครๆก็ทำได้นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็มีเท่านี้ครับคลิปนี้สั้นๆนะฮะถ้าชอบช่องเซียวก็ Subscribe ได้นะฮะผมมีหนังสือที่เขียนอยู่4เล่มนะครับ นักเทรดฮีโร่ ความรู้หุ้นมูลค่าล้านบาทหุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่มีขายที่เพจ Zyo Books ที่เดียวนะครับ facebook.com/zyobooks zyoBooks นะฮะตามนี้นะฮะ ส่งข้อความเข้าไปทักแอดมินครับส่งข้อความไปทักแอดมิน เพื่อสอบถามราคาแล้วก็ค่าจัดส่งได้นะฮะ ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ